ชินบัดดี้ไฟท์ Deck Profile
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ปอคลิปนี้เราจะมาจัด deck profile เคออสสายกองทัพจักรกล ได้ของเสริมชุด S S-SPศูนย์หนึ่ง เน้นเพิ่มทรัพยากร บุกโจมตี ตั้งป้องกันด้วยสกิล Overkill ReBOOT ถ้าคู่แข่งโจมตี สี่ ครั้งหรือมากกว่า สั่งจบ turn นั้นทันที และสกิล Overkill ทิ้งมือ หนึ่ง ใบ call เคออสได้ถึง สาม ใบ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลัก ขอกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่บัดดี้ ผู้ชี้นำทางแห่งเคออสเกียร์ก็อดเวอร์ซีโร่ call cost จ่าย สาม gauge เมื่อเริ่ม Attack Phase ทั้งสองฝ่าย call monster เคออสที่มีไซส์ สาม หรือต่ำกว่าจากบนมือหรือในช่อง drop หนึ่งใบ โดยไม่ต้องจ่าย call cost สกิลที่สอง Chaos Drain ถ้าการ์ดนี้จะต้องออกจากสนาม เราสามารถทำลาย monster บนสนาม หนึ่ง ใบ ที่มีไซส์ สาม หรือต่ำกว่า เพื่อให้การ์ดนั้นยังคงอยู่บนสนามได้ และ Overkill ReBOOT ในระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่ง ทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบ ยกเลิกการโจมตีนั้น หากคู่แข่งทำการโจมตี สี่ ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ ทำการจบ turn นั้นทันที มีสกิล Chaos Territory ขยายช่องกลาง และ Double Attack เป็น Chaos ร่างใหม่ที่ call monster โดยไม่ต้องจ่าย call cost ในช่วง Battle Phase นั่นเอง และมีความสามารถในการตัด turn คู่แข่ง ต่อไป monster ไซส์ เก้าสิบ ผู้ก้าวข้ามแห่ง Chaos เกียร์ก็อดเวิร์ด เก้าสิบเก้า call cost จ่าย สาม gauge มีสกิล Chaos Drain เมื่อการ์ดนี้จะออกจากสนามสามารถทำลาย monster หนึ่งใบที่มีไซส์ สาม หรือต่ำกว่า เพื่อให้การ์ดนี้ยังคงอยู่บนสนามได้ และ Overkill ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบในระหว่าง turn ของคู่แข่ง call monster Chaos จากช่อง drop ไม่เกิน สาม ใบ โดยไม่ต้องจ่าย call cost จากนั้นถ้าคู่แข่งโจมตี หก ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ จบ turn นั้นทันที มี Chaos Territory Penetrate เป็นร่างที่ call monster Chaos ได้ถึง สาม ใบ ถ้าเรากดในการโจมตีครั้งที่ หก เราจะตัด turn คู่แข่งได้ทันที ต่อไป monster ไซส์ เก้าสิบ Genome Upgrader เกียร์ก็อดเวิลด์ Thousand call cost นำใบบนสุดเข้าสู่ soul จ่าย สาม gauge เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรา call monster Chaos จากช่อง drop ไม่เกิน หนึ่ง ใบ โดยจ่าย call cost และ Overkill ทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบในระหว่าง main phase ของเรา สวมใส่ไอเทม Chaos ไม่เกิน หนึ่ง ใบจากกองการ์ดเรา โดยไม่ต้องจ่าย Equip Cost call monster Chaos หนึ่ง ใบ จากกองการ์ดเราโดยไม่ต้องจ่าย call cost จากนั้นสับกองการ์ดมีสกิล Chaos Territory และ Soul Guard เป็นร่างที่เอาไว้เล่นคู่กับกองทัพเทพจักรกล ต่อไป monster ไซส์ สามสิบ พี ซี เอ็ม เกียร์ก็อดเอ call cost เมื่อ monster ในช่องกลางเราถูกทำลายสำเร็จจ่าย สอง gauge หากการ์ดนี้เข้าสู่สนามในระหว่าง turn คู่แข่ง เราสามารถ call Chaos ที่มีไซส์ สาม หรือต่ำกว่า หนึ่ง ใบในช่อง drop ของเราลงในช่องกลางโดยไม่ต้องจ่าย call cost และสกิล Chaos Drain ถ้าการ์ดนี้จะต้องออกจากสนาม เราสามารถทำลาย monster บนสนาม หนึ่ง ใบ ที่มีไซส์ สาม หรือต่ำกว่า เพื่อให้การ์ดนี้ยังคงอยู่บนสนามได้ มีสกิล Chaos Territory และ Penetrate เป็นการ์ดที่เห็นช่องกลางถูกทำลาย call การ์ดใบนี้ลงมา ป้องกันได้อีกถึง สอง wave ต่อไป monster size สาม มังกรเทพจักรกล Chaos Bus call cost จ่าย สอง gauge ในระหว่าง turn ของเรา การ์ดใบนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ มี Counter Act Auto Duty Army Assembled เราสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เพื่อ call monster กองทัพเทพจักรกลไม่เกิน หนึ่ง ใบจากบนมือเรา หรือจากกองการ์ดเราลงช่องอื่น โดยจ่าย call cost ถ้าเรา call จากกองการ์ดสับกองการ์ด เราสามารถใช้ skill นี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn มี Double Attack เป็นการ์ด main ของ deck นี้นะครับ ต่อไป monster size สามจักรกลจอมแผนการ Chaos Sphere เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามโดยความสามารถการ์ด หากบนสนามเรามีกองทัพเทพจักรกลใบอื่นอยู่ จนจบ turn นี้การ์ดนี้ได้รับ Double Attack และเมื่อการ์ดนี้โจมตี หากบนสนามของเรามี Chaos สองใบหรือมากกว่า ชาร์จหนึ่ง gauge ได้ heal สอง life ถ้ามี สาม ใบหรือมากกว่า ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เป็นการ์ดช่วยเพิ่มทรัพยากรในช่วง Attack Phase ต่อไป monster size สามจักรกลฟื้นพลัง Chaos Penta skill Replenish Made Mission เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามเรามีกองทัพเทพจักรกลใบอื่นอยู่ ชาร์จหนึ่ง gauge ได้ heal หนึ่ง life จั่วการ์ดหนึ่งใบ เราใช้ skill นี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เป็นการ์ดช่วยเพิ่มทรัพยากรในช่วง main phase หรือ Attack Phase ก็ได้ ต่อไป monster size สาม มังกรเทพจักรกลทะลวงฟ้า Chaos Bus call cost จ่าย สอง gauge แจกกองทัพเทพจักรกลทุกใบบนสนามไม่ถูกทำลายไม่ถูกยกเลิกความสามารถด้วยการ์ดของคู่แข่ง และมี Overkill เมื่อเริ่มต้น Final Phase ของเรา จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ stand Chaos ทุกใบบนสนามของเรา และจนจบ turn นี้ Chaos ทุกใบบนสนามของเราได้บวกหนึ่ง cri และเราได้รับ Attack Phase เพิ่ม เป็นการ์ดช่วยเพิ่ม Attack Phase ให้เราได้นั่นเอง ต่อไป monster size สาม Chaos Daruberg Skill Warrior Instinct เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามดู สาม ใบบนสุดนำการ์ดหนึ่งใบที่ดูขึ้นมือเราที่เหลือนำลงช่อง drop เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ต่อไป monster size สาม Chaos Osiris Skill The Ruler Puppet เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามในช่องซ้ายหรือช่องขวา หากเรามี monster ในช่องกลาง ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ เราใช้ skill นี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ต่อไป monster size สาม Chaos Ulcer Cry Skill Heavy Curiate เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถนำ monster จากช่อง drop สองใบ และเวทมนต์หนึ่งใบ กลับไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด เพื่อชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life จั่วการ์ดหนึ่งใบ เราใช้ skill นี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เป็นการช่วยเก็บกองได้นะครับ ต่อไป monster size สามมังกรผลึกจักรกลสมบูรณ์จินโดเบต้า skill Breaking Burn เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อนำเวทมนต์ Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือและสับกองการ์ด เราใช้ skill นี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เอามาหาเวทอะไรก็ได้นะครับ ต่อไป monster size สาม Chaos เซคิเทสึเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบเป็นการช่วยเปลี่ยนมือนะครับ ต่อไป monster size สองศักดิ์ศรีของทหารรับจ้างดาโกเรม call cost นำการ์ดจากช่อง drop หนึ่งใบ เข้าสู่ soul จ่ายหนึ่ง gauge Duel Golem ทุกใบบนสนามบวกหนึ่ง cri เมื่อ Duel Golem บนสนามถูกทำลาย เราได้ heal สอง life จากนั้นถ้าอยู่ในระหว่าง turn ของเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ stand การ์ดใบนี้มี move Penetrate Soulguard เป็นการ์ดเอาไว้เล่นคู่กับ skill Chaos Drain นั่นเอง ต่อไป monster size สาม Mini Gear God Rainbow skill Rainbow Privilege เมื่อ monster ที่มีคำว่า Mini Gear God ในชื่อการ์ดบนสนามถูกส่งลงช่อง drop ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ เราใช้สกิลนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn มีสกิล Chaos Territory เป็น monster ที่ไม่ต้องจ่าย gauge และขยายช่องกลางได้นั่นเอง ต่อไปไอเทม ดาบเทพจักรกล Chaos ดาโกรอยัล equip cost จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้เรามี monster ในช่องกลาง เมื่อ monster กองทัพเทพจักรกลเข้าสู่สนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เป็นไอเทมที่เอาไว้เล่นคู่กับกองทัพเทพจักรกล ต่อไปเวทมนต์อภิสิทธิ์ของผู้ปกครองร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามของเรามี monster size สามหรือสูงกว่าเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจาก สอง อย่าง เทคแรกนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้กลับขึ้นมือเรา เทคสองเคาน์เตอร์ลุก monster หนึ่งใบบนสนามที่มีไซส์สามหรือสูงกว่า เป็นการ์ดเอาไว้หยิบ flag Lost World ได้นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ผู้ปรากฏขึ้นจากความวุ่นวายร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี Chaos สองใบหรือมากกว่าเท่านั้น cast cost จ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบ เราสามารถร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ต่อไปเวทมนต์ลดจำนวนประชากร cast cost นำ monster ที่มีไซส์สามหรือสูงกว่าบนสนามหนึ่งใบลงช่อง drop จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเคาน์เตอร์จั่วการ์ดสองใบ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เป็นการ์ดเอาไว้หลบ penetrate ได้นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์สุดยอดการปะทะ Gear God and Wisdom cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เคาน์เตอร์เลือกใช้หนึ่งเทคจากสองเทคนี้ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เทคแรกเลือก Chaos บนสนามหนึ่งใบจนจบ turn นี้ Power และ Critical ของการ์ดที่เลือกไม่สามารถถูกลดลงได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เทคสอง call monster Chaos จากช่อง drop หนึ่งใบ โดยจ่าย call cost เป็นการช่วยทำ wave หรือตั้งป้องกันได้นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ Chaos Millennium นำ monster Chaos หนึ่งใบจากช่อง drop ขึ้นมือ ถ้าบนสนามของเรามี Chaos สองใบหรือมากกว่าชาร์จสอง gauge ถ้ามี สาม ใบหรือมากกว่าได้ heal สอง life เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง turn เป็นใบขุดนั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ Chaos Wall ปราการสมบูรณ์แบบร่ายการ์ดใบนี้ได้ระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่ง และบนสนามของเรามี monster size สามหรือสูงกว่าเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี ชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life ถ้าบนสนามของเรามี Chaos สองใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ และการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ไม่โดนตัดเวทนั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ Chaos Gear จั่วการ์ดเท่ากับจำนวน monster บนสนามของเรา จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ถ้าเรามี monster สี่ใบร่ายการ์ดใบนี้ได้จั่วถึงสี่ใบ และทิ้งมือหนึ่งใบ ต่อไปเวทมนต์ Unfreezing Cast Cost จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ดูการ์ดสามใบบนสุด นำหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นนำที่เหลือเรียงไว้ใต้กองการ์ด เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ต่อไปเวทมนต์เทพจักรกลเดินเครื่องนำ monster ไม่เกินหนึ่งใบที่มีไซส์สามสิบหรือสูงกว่าจากกองการ์ดของเราขึ้นมือ และสับกองการ์ด เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เป็นการช่วยเลือกเอา Gear God ขึ้นมาเล่นได้นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ Electrification ร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อบนสนามของเรามี monster สี่ใบหรือมากกว่าเท่านั้น ชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life จั่วการ์ดสองใบ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เป็นการ์ดที่ต้องบอร์ดเต็มถึงจะได้จั่วนั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ The Chaos Upgrade ไล่การนี้ได้ถ้า flag เริ่มต้นของเราเป็น The Chaos เท่านั้น หากช่อง drop ของเรามีการ์ดสิบใบหรือมากกว่านำการ์ดที่วางคว่ำไว้อยู่ใต้ flag ไม่เกินหนึ่งใบหงายหน้าทับ flag ของเรานำการ์ดที่มีคำว่าเกียร์ก็อดในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดของเราขึ้นมือและสับกองการ์ดเราไล่การ์ดนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn และ flag Infinity The Chaos ก่อนเริ่มเกมนำการ์ดใบนี้วางคว่ำไว้ใต้ The Chaos เราสามารถใช้การ์ด Chaos ได้ และเราสามารถ call monster size รวมกันได้ Infinity Text สอง monster ทุกใบบนสนามที่มีไซส์สามสิบหรือสูงกว่าไม่สามารถถูกทำลายไม่ถูกยกเลิกความสามารถ เทคสาม การ์ดนี้นับว่าเป็นการ์ดบนสนามไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำออกจากช่อง flag ไม่ถูกยกเลิกความสามารถและการ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้เรามี monster ในช่องกลาง เป็น flag ที่แข็งแกร่งมาก เดี๋ยวเราไปชม test decklist กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง test combo ครับผม เดี๋ยวก็จะเป็น deck ที่เมื่อเริ่มต้นเกมนะครับผมเราจะต้องเอาการ์ดใบนี้นะครับจากกองนะครับผมเป็น flag นะครับมาไว้ที่ใต้ธงนั่นเองนะครับผมเป็นการเอาไว้อัปเกรดนะครับผมเราก็สับกองการ์ดนะครับ แล้วก็ deck นี้เป็น deck ที่จั่วการ์ดสี่ใบแล้วก็มีเลือดถึงแค่สิบหน่วยเท่านั้น เดี๋ยวมันเริ่มกันเลย ก็มือเป็นอย่างนี้นะครับ target ของเราก็คือหา Chaos นะครับผม จั่วนะฮะหา Gear God นะครับอืมเรานี้ก็ค่อยๆเลือกเล่นนะผมก็ charge and draw ปกตินะครับผม แล้วก็ใบนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับผม Chaos แลดูเบิร์ดนะครับลงมาเปิดการ์ดสามใบอ่าเราเจอเก้าสิบแล้วโอเคครับผมแล้วก็เอาเก้าสิบขึ้นมือนะฮะแล้วก็ลงสาม gauge นะครับผม Chaos นะครับผมไซส์เก้าสิบแนะนำว่าร่างแรกเล่นเป็นตัวนี้ก่อนนะครับผมดีที่สุดนะฮะแล้วก็เจ็บหนึ่งเลือดครับ Unfreezing เปิด top deck สามใบแล้วเราก็หาของหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ เราจะหาเป็นการ์ดช่วยฟาร์มครับผมที่เหลือเรียงลงใต้กล้องแล้วก็ทำลายทิ้งครับผมหนึ่งเลือดเหลือแปดแล้วก็จั่วการ์ดอีกสองใบครับผม โอเคครับมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ลงเล่นไว้ก่อนนะครับลงแล้วก็ลงอันนี้ครับผม ตัวเก็บหลุมนะฮะเก็บมอนสองใบนะครับเวทหนึ่งใบครับผมก็เก็บเวทที่ใช้แล้วนะครับผมกลับเข้ากล่องอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ชาร์จหนึ่ง gauge คิวหนึ่ง life เป็นเก้านะครับผมแล้วก็จั่วนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ไปได้ดีครับผมแล้วก็เล่นต่อครับไล่ใบจั่วครับผม Chaos สองใบจั่วการ์ดสองใบ อ่าโอเคตอนนี้มือซ้ำเริ่มค่อนข้างแย่แต่ไม่เป็นไร ก็จะเป็น Chaos Battle แล้วก็ตีนะครับผมสามทีนะฮะแล้วก็ในช่วง turn ป้องกันนะครับผมเราก็จะต้อง keep ไปป้องกันนะครับผมเราก็จะเริ่มต้นด้วยการไล่ใบนี้ก่อนนะครับผมก็ยกเลิกการโจมตีชาร์จหนึ่ง gauge คิวหนึ่ง life เป็นสิบแล้วก็ถ้ามี Chaos สองใบครับผมได้จั่วนะฮะแล้วก็กันหนึ่ง wave แล้วก็ wave ที่สองแล้วก็ตุ้มตัวนี้นะครับใช้ Chaos Drain Chaos Drain คือการทำลายนะครับผมแล้วก็ให้ตัวเก้าสิบยังคงอยู่นะครับผมแล้วก็เทคของ Rainbow นะฮะเมื่อถูกทำลายได้ชาร์จจั่ว turn ละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เราก็ wave สองเราก็ไล่เคาน์เตอร์นะครับใบขุดมาป้องกัน ใบนี้เป็นใบใหม่นะครับผม Gear Cross and Wisdom นะแล้วก็ขุดลงมาหนึ่งตัวครับผมเราเลือกว่าเราจะขุดใครนะฮะส่วน choice ผมจะเลือกเลยเป็นคนนี้ครับผมโดยจ่ายคอคอนนะฮะก็ขุดกลับมาอีกทีเฉยๆนะครับผม แล้วก็ wave ที่สามครับเราก็ Chaos Drain ครับ wave ที่สี่อ่าเหมือนเราจะไปได้เท่านี้ครับผม แล้วก็ในช่วง wave ที่ห้าครับเราก็จะทิ้งมือนะครับ แล้วก็ เสกหลุมออกมานะครับตั้งป้องกันเราก็จะเป็น นี่นะครับแล้วก็นี่ แล้วก็นี่นะครับผม สามตัวแต่ถ้าเราใช้ตอน wave ที่หกครับผมเราจะตัด turn อีกฝ่ายได้นะครับแต่นี้เราตัดไม่ได้แล้วเราก็ต้อง Chaos Day นะครับผมก็เป็น Chaos Day คนนี้ครับ อ่าโปรเลมนะครับถ้าใน turn คู่แข่งผมจะได้แค่ คิว สองของผมเป็นสิบสองเลยนะครับ ไว้ heal turn คู่แข่งนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ของเกียร์กอดคือ call ลงมาแล้วไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผมฟรีนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นเทค Chaos นะครับผมอ่าบัสนะฮะหนึ่งเลือดนะครับ search เพนตันนะครับผมลงมา แล้วก็ลงมาเห็นเพื่อนนะครับผมได้ชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life คืนนะครับเท่าเดิมนะครับแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ Chaos Drain ตามปกติแล้วก็เล่นต่อนะครับผม ในส่วนของ Chaos นะครับตัว Buddy นะครับผมที่ใส่มาล่างนี้จะเล่นท่านี้เลยครับผม ก็คือใช้ Chaos Drain นะครับผมในการป้องกันการโจมตีครับผมก็ Chaos Drain wave หนึ่ง wave สอง wave สามอ่าแล้ว wave ที่สี่นะครับผมเป็น text Overkill ReBOOT นะครับผมตัด turn ทิ้งเลยนะครับผมทิ้งมือหนึ่งนะครับอ่าทิ้งมือหนึ่งชึบตัด turn นะครับ wave สี่แล้วเราก็เล่นปกติ combo นี้จะเอาไว้ใช้โจมตีปิดอีกฝ่ายหรือจะ Lost World ก็แล้วแต่เลยนะครับผม แล้วก็ในเมื่อคนนี้นะครับถูกทำลายใน turn อีกฝ่ายนะครับผมเราก็จะมีคนนี้นะครับคอย support ที่ใส่มาหนึ่งใบใน deck list นะครับผมเป็น พี ซี เอ็ม นะครับผม เป็นเห็นช่องการถูกทำลายแล้วก็ call monster จากหลุมได้หนึ่งตัวนะฮะโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผมเป็นใบกันแตกอีกหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็มี ตัวเก่าเลยครับที่ limit เหลือแค่หนึ่งใบนะครับ เกียร์คอนเก้าสิบนะครับเวอร์เวอร์ชันหนึ่งพันนะครับผมก็จะมาใช้ Overkill search item แล้วก็ monster หนึ่งตัวนะครับผมโดยไม่ต้องจ่าย call cost เราก็จะเล่นเป็นเหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นเทคของ item แล้วก็บัสสื่อนะครับที่ แปะอ่าเข้าสู่สนามพร้อมกันแล้วก็อันนี้เห็นเพื่อนก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะผมเห็นกองทัพเทพจักรกลนะครับ จะได้จั่วหนึ่งอ่าแล้วก็อันนี้ก็กดเทคต่อเอามาเล่นกับเพนต้าได้เรียกว่าเสียการ์ดบนมือ แค่สองใบนะครับผมก็คือใบนี้หนึ่งใบอ่าค่าลงนะครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็จะได้เสกการ์ดสองใบกลับมาครับผมเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็ได้เพนตันฟรีจากกองนะครับผมก็ได้ชาร์จจั่วคืนนะครับผม เรียกว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็ผมขออธิบายเพิ่มเติมในเทคของบัสสื่อนะครับผมสมมติผมเป็นคนนี้ อ่าสมมติว่าเรา ตีหลาย wave เราตีหลาย wave แต่ว่าเราโดนเราโดนคู่แข่งตัด phase นะผมก็จะมี Chaos Bus นะครับผม ที่เมื่อเริ่ม Final Phase ของเราจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยทิ้งมือหนึ่ง stand Chaos ทุกใบ และ Chaos ทุกใบ critical บวกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ได้รับ Attack Phase เพิ่มนะครับ แล้วก็เทคของคนนี้ครับผม เก้าสิบ บัดดี้ตัวใหม่ เมื่อเริ่ม Battle Phase นะครับ เราก็จะขุด monster ลงมาได้นะครับผม โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผม ก็จะเล่นเป็นตัวตีครับผม ตัวตีก็จะเป็นสเฟียนะครับสเฟียช่วยในการคืนทรัพยากรการ์ดบนมือได้นะครับผม เพราะว่าเมื่อสเฟียตีนะครับผม ถ้ามาจาก effect card นะครับ จะได้ชาร์จหนึ่ง gauge heal สอง life จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับผม แต่เรามาดูความสุดยอดของ Chaos กันเลยครับผม ในช่วงถ้าเรากระดานดีมากผม เราจะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะได้หงาย flag แล้วก็ flag การ์ดแบบนี้ตีข้าม monster ช่องกลางได้นะครับผม แล้วก็ไซส์นะครับจะ over limit เลยนะครับผม ก็จะยืนเป็นสองล่างอย่างนี้เลยก็ได้นะครับปึ๊บ แล้วก็เมื่อเริ่ม Attack Phase นะผม เราก็จะชุบ Chaos Sphere หรือว่า Chaos Bus ก็ได้นะผมลงมา แล้วเรามาดู wave ของเขากันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็อันนี้มีมาจาก Effect Card wave เจ็ด wave แปด มี Double Attack แล้วก็ wave เก้าครับผม แล้วก็เข้า Final Phase เป็น gauge ที่มือหนึ่งลุกทุกใบ wave เก้าแล้ว แล้วก็ call ตัวใหม่กลับมาครับ หรือจะเป็นสเฟียร์หรือเป็นบัตก็ได้ครับผม wave เก้า wave สิบ wave สิบเอ็ด wave สิบสอง wave สิบสามเพราะสองคนนี้ Double Attack แล้วนะครับ wave สิบสี่ wave สิบห้า wave สิบหกนะครับผม ก็แค่นี้ก็ตี สิบหก wave แล้วนะครับผม ถ้าเราคิดด้วย wave ละสองคีย์นะครับผม ก็จะได้ สามสิบสอง คีย์เลยนะครับ แต่ยังเรายังไม่ได้บวกรวมหนึ่งคีย์นะครับผมอ้อแน่นอนครับ สี่สิบ life คู่แข่งก็ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราไปชม sideboard กันเลยครับ Sideboard ใบแรก เวทมนต์พาราไซอิกดาชิล เวท set monster ที่มีไซส์สามทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถคู่แข่ง เทคสองเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนำ monster จากช่อง drop ไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือ เป็นเวทกันยิง และเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายได้ขุด monster หนึ่งใบขึ้นมือ ต่อไปเวทมนต์ซากโบราณสถานใต้สมุทรระหว่าง main phase ของเราเมื่อมี monster size สามหรือสูงกว่าเข้าสู่สนาม ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่อง drop เราจ่ายหนึ่งเลือด เพื่อไล่การ์ดนี้จากช่อง drop เวทเซตเมื่อเราจะได้รับความเสียหายจากความสามารถของ monster สามหน่วยหรือมากกว่าความเสียหายนั้นลดลงเป็นศูนย์ เทคสองเมื่อ monster บนสนามโจมตีได้ชาร์จหนึ่ง gauge เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ถ้า monster อีกฝ่ายมี penetrate และตีสามคีใบนี้ช่วยป้องกันพลังชีวิตได้นะครับ แถมเซตจากหลุมได้อีกด้วย ต่อไปเวทมนต์เมืองใต้ปราสาทที่ลุกเป็นไฟ ไล่การนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี monster สองใบหรือมากกว่าเท่านั้น counter rest monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง เป็นใบจับ rest monster คู่แข่งนะครับ ต่อไปเวทมนต์การตื่นของเทพจักรกลทมิฬไล่การนี้ได้เมื่อใน turn คู่แข่งสั่งโจมตี cast cost จ่ายหนึ่ง gauge counter ยกเลิกการโจมตี และนำ monster Chaos ที่มีไซส์สามหรือต่ำกว่าจากช่อง drop ไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือ ถ้าบนสนามเรามี Chaos สองใบหรือมากกว่า การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ เป็นยกเลิกตีขุด monster Chaos หนึ่งใบ และถ้ามีมอนสองใบบนกระดานไม่โดนตัดเวทนั่นเอง ต่อไป monster size สามจักรกลอเนกประสงค์ เคออสเทราเมื่อการ์ดของคู่แข่งโจมตีย้ายเป้าการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ เทคสองถ้าบนสนามเรามีกองทัพเทพจักรกลใบอื่นอยู่ การ์ดนี้ได้รับ power บวก สี่พัน defense บวก สี่พัน เป็นใบลากเป้าที่มี defense ถึง เก้าพัน เลยนะครับ ต่อไป monster size สามยักษ์ตรวจตราแห่งเทพจักรกล เคออส อิบุกิ call cost จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ จากนั้นหากการ์ดนี้เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของการ์ดทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบแทน มี text Ambush นะครับ ถ้าลงปกติทำลาย monster หนึ่งใบ ถ้ามาจากเอฟเฟกต์การ์ดทำลายการ์ดหนึ่งใบแทน อย่าลืมกดติดตาม YouTube Kidzncardz Channel หรือ Facebook ไทย บัดดี้ไฟท์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยครับ อ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ